ติดฟิล์มนะคะเซรามิกพรีเมียมหรือติดฟิล์มของเซรามิก Solargard ของเราแตกต่างกันแบบไหนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจของ Solargard ทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ค่ะบอกเลยว่า Solargard ของเรานะคะ มาเจอกับทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่อยู่ในแฟนเพจของเรานะคะ อาจจะบอกว่าคิดถึง Solargard มากเลย อยากจะมาเจอกันอีกนะคะ วันนี้ค่ะฮันนี่พาทุกคนนะคะ มาแถวกาญจนาเลยจ้ะและที่สำคัญนะคะที่ศูนย์ติดตั้งที่นี่เลยกับ Tip Auto Technic นั่นเอง บอกเลยว่าวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเห็นนะคะ การติดตั้งฟิล์มหรือว่าใครนะคะที่บอกว่าโอ้โห Solargard ของเรานะคะ มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง วันนี้เดี๋ยวฮันนี่จะพาไปชมกันค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ Tip Auto และ Tip Auto นะคะเขาบอกเลยว่าเขาเป็นศูนย์ในการติดตั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพรมเบาะอะไรต่างๆ ค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดมีติดตั้งในเรื่องของฟิล์ม Solargard ของเรานั่นเอง แต่อย่างที่ฮันนี่บอกนะคะว่าแหมฮันนี่จะพูดคนเดียวเนี่ยก็จะดูแบบเอ๊ะมีอะไรยังไงน่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวฮันนี่พาเข้าไปชมข้างในดีกว่าจ้าไปและตอนนี้นะคะเราอยู่กับเจ้าของร้านเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้ทางด้านของเจ้าของร้านแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ทิพรัตน์โรจนรัตน์นะคะค่ะอ่าเป็นเจ้าของบริษัท
ค่ะเป็นเจ้าของที่นี่
Tip Auto Technic นะคะ
โอ้โห ที่นี่ค่ะพี่ทิพย์ค่ะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่ามีในเรื่องของบริการในการติดฟิล์ม แล้วมีบริการในการอะไรยังไงบ้างเกี่ยวกับรถยนต์หรืออะไรบ้างคะ
อ๋อค่ะ เราก็มีทำหลายอย่างนะคะก็อย่างเช่นพรมนะคะ
ค่ะ
เราจะเป็นผู้นำเข้าแล้วก็เป็นโรงงานผลิตนะคะ
อ่าพรม อ๋อ
มีทั้งค้าส่งค้าปลีกอะค่ะ
ค่ะ
อ่า ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจก็เราดีไซน์ได้ตามแบบที่ลูกค้าต้องการเลยอะค่ะ
ออก custom ได้เลยอ่าทั้งพรมด้วยนะคะแล้วฟิล์มด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ถ้ามีฟิล์มติดรถยนต์นะคะอ่า
ค่ะ อ่า
มีทั้งฟิล์มรถยนต์ทุกรุ่นนะคะ
โอ
แล้วก็มีฟิล์มอาคารสำนักงานคอนโดค่ะ
้ โหมีฟิล์มอาคารด้วย อาคารคอนโดได้หมดเลยโอ้เรียกว่าครบวงจร
ใช่ค่ะ ทำทุกอย่างเลยค่ะครบวงจรค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลย
ค่ะใช่
ถ้าใครสนใจนี่พี่ทิพย์ขายอยากจะเข้ามาที่นี่
ค่ะ
Tip Auto จะต้องเข้ามายังไงเดินทางอะไรยังไงคะพี่ทิพย์
อ๋อค่ะ ก็ตรงนี้ของเราก็อยู่ใกล้ๆอ่าห้างพาซิโอพาร์คนะคะ
ค่ะ
อ่า มาทางเส้นกาญจนาภิเษกนะคะ
อ่า
เลยเดอะมอลล์บางแคมาก็ไม่ไกลอะค่ะ
ไม่ไกล
อยู่ติดถนนใหญ่เลยอะค่ะตรงนี้
เห็นชัดด้วย
ชัดเจนเลยค่ะอา
ฮันนี่บอกเลยขับรถมาฮันนี่เห็น Tip Auto ก่อนเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> สุดยอดเลย พี่ทิพย์ขาวันนี้เนี่ยมาจาก Solargard นะคะ ต้องแอบถามนิดนึงว่า Solargard ของเราเนี่ยเป็นเป็นที่แบบลูกค้าค่อนข้างจะ request กันเยอะไหม
ค่ะ ส่วนมากลูกค้า request มานะคะ อาว่าฉันอยากได้แบรนด์นี้อะค่ะเพราะมีความเค่ลียร์ชัด
เออ นี
อ่า
เอ
อ่าใช่ค่ะ
อ สุดยอด
ค่ะ ว่าวันนี้
ค่ะ
ลูกค้าก็แนะนำมาด้วยกัน แล้วก็ request มาว่าอยากจะติดแบรนด์ Solargard อะค่ะ
นี่ แล้ววันนี้ก็มีรถที่มาติด
ค่ะ
Solargard ด้วยนะคะโอ้โห
ใช่ค่ะ
พี่ทิพย์ให้พี่ทิพย์ฝากนิดนึงค่ะสำหรับใครที่อาจจะอยากเข้ามานะคะ หรือว่าสนใจอะไรยังไงก็ฝากได้เลยค่ะว่า ติดต่อเข้ามาได้ไหมหรืออะไรยังไงได้บ้างค่ะ
ก็ของเรานะคะมันมีขาย หลายอย่างนะคะ สินค้ามีทั้งพรมติดรถยนต์
อืม
มีฟิล์ม
ค่ะ
มีอาคารสำนักงานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีม่านติดรถยนต์ มีเคลือบแก้วนะคะอ่าถ้าลูกค้าสนใจก็แวะมาได้ค่ะ
อ่า ค่ะ
เรามีสองสาขานะคะ
อ๋อ
อ่ามีทั้งที่พระรามสองอยู่ใกล้ๆเซ็นทรัลพระรามสองนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ที่นี่เส้นนี้คือกาญจนาภิเษกนะคะ หามาไม่ยากสามารถดูได้จาก
ค่ะ
Google Map นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาได้
ค่ะ
เรามีฮอตไลน์นะคะ
อ่า
ค่ะ ศูนย์แปด สี่ หก ห้า หก สี่ ห้า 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 นะคะ ติดต่อไม่ยากหรือไม่ลูกค้าก็ inbox เข้ามาทั้งใน Facebook ในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ
ค่ะ search Tip Auto เจอเลย
เจอเลยค่ะ
นี
อ่าขึ้นอันดับต้นๆเลยอ่าใช่ค่ะ
่ inbox เข้ามาสอบถามก่อนก็ได้สุดยอดเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ทิพย์มากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาแนะนำกันนะคะ ยังไงเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ารถที่นี่นะคะ
ค่ะ
ที่เขาติดฟิล์ม Solargard นั้นเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันจ้า ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับทางด้านของ Mercedes-Benz จี แอล ซี นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะอย่างที่บอกกันเลยค่ะว่าทางด้านของ Mercedes-Benz นะคะก็ได้เลือกใช้ค่ะกระจกจากแบรนด์แซนโกแบนนั่นเองนะคะ ที่เป็นผู้ผลิตฟิล์ม Solargard นั่นเองค่ะ นี่เลยมาเห็นกันชัดๆตรงด้านนี้นะ จะเห็นเลยค่ะว่ามีทั้งทางด้านของแบรนด์แซนโกแบนของเรานะคะ แล้วก็นี่เลยจะใช้ฟิล์มของ Solargard นั่นเองนะคะ ที่ให้เปรียบเทียบให้ดูเลยค่ะว่าถ้าติดฟิล์มนะคะเซรามิกพรีเมียมนะคะ หรือติดฟิล์มทางด้านของเซรามิก Solargard ของเราแตกต่างกันแบบไหนนะจ๊ะ จะเห็นได้ชัดเลยนี่เราเปรียบเทียบให้ดูกันแบบในกระจกเดียวเลยนะคะ ว่าความแตกต่างเป็นแบบไหนนะคะ จะเห็นได้เลยค่ะว่าแค่ด้านนอกนะคะ ก็ความเคลียร์เนี่ยค่อนข้างที่จะต่างกันแล้วที่สำคัญที่สุดอยากให้เข้ามาดูด้านในเลยค่ะ เพราะว่าด้านในเนี่ยจะเห็นชัดมาก คืออย่างที่เราบอกกันว่าความเป็นฝ้าความเป็นหมอกนะคะ หลายคนอาจจะแบบอะไรคือฝ้าอะไรคือหมอกทุกคนจะเห็นชัดเลย พอเรามองออกไปเนี่ยความเคลียร์กับความความเคลียร์ของฟิล์มเซรามิกที่เป็นพรีเมียมทั่วไปตรงด้านนี้นะคะ ก็คือค่อนข้างจะเห็นเป็นฝ้าเป็นหมอกเยอะทีเดียว แต่พอเมื่อเทียบกับ Solargard แล้วค่ะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าเราใสเคลียร์แล้วดูเห็นภาพแบบชัดมากขึ้น คือเอาง่ายๆนะคะว่าหลายคนบอกเลยเวลาเราขับรถทั่วไปเนาะทำไมเรารู้สึกว่ากระจกเราอะเช็ดเท่าไหร่ก็ไม่ใสกระจกเราทำไมดูแล้วภาพวิสัยทัศน์เราดูไม่เคลียร์เลยขับไปมีปวดหัวปวดหัวกันแบบนี้นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าใช้ Solargard ของเรานะคะ ก็คือเคลียร์ชัดกันแบบนี้เลยจ้า และมาดูจากด้านในนะคะ เราเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าความแตกต่างนะคะของฟิล์มที่เป็นทางด้านของฟิล์มทั่วไปนะคะ ที่เป็นแบบเซรามิกทั่วไปนะ กับฟิล์มของ Solargard ต่างกันจริง ๆ ทุกคนเนี่ยจะเห็นความชัดเลยค่ะว่าเนี่ยที่เราบอกกันว่าเป็นฝ้า ดูแล้วขุ่นมัว ชีวิตดูไม่สดใสนะคะ คือตรงด้านนี้นะคะ แล้วก็เทียบกันกับฟิล์มของ Solargard นะคะ ต่างกันชัดมากทีเดียว Solargard ของเราอยู่ด้านบนตรงนี้ ก็คือจะเห็นชัดเลยค่ะว่าโอ้โห ความเคลียร์ความใสนะคะ คือชัดทีเดียวนะคะทำให้วิสัยทัศน์ในการขับรถของเราดีมากขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ บอกเลยว่าดีขนาดนี้เนี่ยต้องหา Solargard มาติดรถกันแล้วล่ะ โอ้โห ดีแบบนี้นะคะ ใครสนใจนะคะก็อย่าลืมค่ะ ไปดูกันได้นะคะในแฟนเพจของเรากับ Solargard นั่นเองนะคะ แต่วันนี้อย่างที่ฮันนี่บอกเลยค่ะว่า เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปดูการทำงานของช่างแบบสดๆเลย คือเราบอกเลยนะคะว่า Solargard ของเรานะคะ จะมีในเรื่องของการที่แบบติดฟิล์มอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งที่นี่ก็เป็นศูนย์ในการติดฟิล์ม แล้ววันนี้จ้าเขามีรถมาติดฟิล์มที่นี่เลย ยังไงเนี่ยไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นรถรุ่นไหนแล้วก็เป็นฟิล์มรุ่นไหนนั่นเองจ้า มาถึงจุดที่ช่างทำงานกันนะคะ ตอนนี้ค่ะบอกเลยว่าช่างกำลังติดนะคะ ฟิล์ม Solargard ของเราอยู่เลยค่ะ และที่สำคัญด้านหลังของเรานะคะ กับ Ferrari สี่แปดแปด Spider นะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะเป็นรถสปอร์ตที่เรียกได้ว่าเขาเนี่ยต้องรักรถมากนะคะ และสิ่งที่เขาเลือกใส่รถของเขาก็คือ Solargard ของเรานั่นเอง ซึ่งมาดูกันค่ะว่านี่กระจกข้างนะคะที่ติดก็ติดไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ และบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ฟิล์มเท่านั้นนะที่เขาใช้ฟิล์มของ Solargard นะเขายังใช้กระจกของแซงโกแบนอีกด้วย โอ้โห อันนี้คือแอบมาดูได้เลย เราบอกเลยว่าเหลือตอนนี้เหลือกระจกหน้าที่ยังไม่ได้ติดนะคะ เดี๋ยวช่างเนี่ยก็จะติดให้เราดูเลยนะคะว่าด้านหน้าแล้วติดแล้วจะแบบเคลียร์และใสยังไง ซึ่งรุ่นที่ใช้วันนี้นะคะกับทางด้านของรุ่นฟิล์ม Solargard ของเรานะคะ ก็คือ Xenith สี่ห้า นั่นเองนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาบอกเลยค่ะว่าเป็นรุ่นที่เคลียร์ใสแล้วก็ให้ความเข้มแบบไม่ได้เข้มเกินไปนะคะทำให้เรียกว่าได้ วิสัยทัศน์ที่เคลียร์ชัดนะคะ ที่สำคัญที่สุดชอบตรงนี้มากๆ เพราะว่าทางด้านของ Solargard ของเราเนี่ยบอกตลอดนะคะว่าตัวฟิล์มเนี่ยจะไม่กวนในเรื่องของ จี พี เอส จะไม่กวนในเรื่องของทางด้านของ Easy Pass อะไรต่างๆ ก็คือสัญญาณอะไรต่างๆเนี่ยสามารถใช้ได้ปกติเลย อันนี้คือแบบเป็นสิ่งที่แบบความใส่ใจของ Solargard ของเราเนี่ยคือที่สุดแล้วนะคะ นี่เลยจ้าเดี๋ยวไปดูการทำงานของช่างกันดีกว่าว่า วันนี้เนี่ยเขาจะติดแล้วแหมออกมาสวยแค่ไหนกันเออ และสำหรับความเข้มของ Solargard นะคะสำหรับรุ่น Xenith ค่ะบอกเลยว่ามีหลากหลายเบอร์ทีเดียวนะคะเพราะว่าตอนแรกที่ฮันนี่บอกไปว่ารุ่นที่เราใช้นะคะเป็น Xenith สี่สิบห้า ใช่ไหมซึ่งเรามีให้เลือกนะคะหลากหลายความเข้มเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็น Xenith สิบห้า นะคะตัวนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าเขาจะให้ความค่อนข้างที่แบบจะมีความเข้มอยู่ในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีทางด้านของ Xenith สามสิบ นะคะแล้วก็ตัวที่เราใช้เลยกับ Xenith สี่สิบห้า นั่นเองตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างให้ความเคลียร์ดีนะคะแล้วก็ไม่เข้มมากเกินไปเนาะหรือใครที่บอกว่าอยากได้เคลียร์เคลียร์เลยก็จะเป็นตัว Xenith เจ็ดสิบ นั่นเองค่ะใครที่สนใจนะคะก็บอกเลยว่ามาแอบเทียบกันก่อนได้ว่าเราชอบนะคะในเรื่องของความเข้มประมาณไหนนั่นเองจ้า เสร็จลงเรียบร้อยแล้วนะคะกับทางด้านของการติดฟิล์ม Solargard Xenith สี่สิบห้า นั่นเองค่ะบอกเลยว่าสวยงามมากทีเดียวนะจ๊ะหลังจากการติดฟิล์มเสร็จนะคะเขาบอกเลยว่าเขามีการพ่นทำความสะอาดให้อีกด้วยก็คือมั่นใจได้เลยนะคะสำหรับคนที่มารับบริการที่ Tip Auto ทุกคันเขามีในเรื่องของการพ่นทำความสะอาดให้อีกด้วยจ้าและใครค่ะที่สนใจนะคะเป็นฟิล์ม Solargard ของเราไม่ว่าจะเป็นฟิล์มรถยนต์หรือว่าฟิล์มอาคารนะคะสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่แฟนเพจของ Solargard ของเรานั่นเองค่ะเรามีทีมงานนะคะผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำแนะนำกันอยู่แล้วนะจ๊ะบอกเลยว่าโอ้โหวันนี้เนี่ยครบเลยเราพามาที่ Tip Auto แถมยังพามาดูช่างทำงานของเราเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วยังไงติดตามกันไว้เลยจากกับแฟนเพจของ Solargard วันนี้เนี่ยท่านนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวขอไปชื่นชมนะคะรถ Ferrari ของเราซะหน่อยดีกว่าเจอกันนะคะภายในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ